ServiceMind at Parcel สวัสดีครับ หลังจากที่เพิ่มพัสดุเรียบร้อยแล้ว ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการกระจายพัสดุ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่จะเข้ามาช่วยแอดมินในการกระจายพัสดุเพื่อจัดส่งให้ผู้รับครับ ขั้นตอนแรกให้กดเข้าไปที่สร้างใหม่ จากนั้นเลือกโครงการ อาคาร และชั้นที่ต้องการได้เลยครับ เลือกวันที่ที่ได้ทำรายการบันทึกพัสดุเข้าระบบ เลือกผู้ที่จะมอบหมายงานในการจัดส่งพัสดุ พัสดุที่ยังไม่ได้ส่งมอบจะแสดงผลตรงนี้ ให้เรากดเลือกพัสดุที่ต้องการได้เลยครับ จากนั้นกดเพิ่มการกระจายพัสดุ ต่อไปให้เข้ามาที่การกระจายพัสดุที่สร้างไว้ จากนั้นเลือกรายการที่ต้องการ กดพิมพ์สลิปและดาวน์โหลดได้เลยครับ เลือกไฟล์ที่ดาวน์โหลดและกดพิมพ์ เพื่อส่งใบงานนี้ให้กับผู้ที่ได้มอบหมายในการจัดส่งพัสดุ เมื่อเจ้าของพัสดุเซ็นรับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้นำใบยืนยันกลับมา เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการอัปเดตสถานะพัสดุครับ เลือกรายการพัสดุที่ต้องการอัปเดต จากนั้นกดสถานะการจัดการและอัปเดตสถานะตามใบงานได้เลยครับ หน้าจอก็จะแสดงผลตามสถานะที่เราอัปเดต เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการการกระจายพัสดุครับ